อันนี้นานๆลาก TransformSoil ไปแบบ อันนี้คือสังเกตคือแบบ
อืม ลาดลาดหมดนู้นก็ลาดลาดลาดหมดไอ้ต้นไหนยังไม่โตนะลาดหมดถ้าต้นโตนี่ฉีดโคนเฉย
แต่ แต่ โอ้โห ก็คือแบบเห็นชัดเลย
อืม
เร็ว
เร็ว
ไม่ถึง
อืม
ประมาณกี่วันที่นานๆสังเกต พอพอลาดไปเสร็จแล้วเนี่ย
ประมาณสิบวัน
โอ้โหเร็วอ่ะ
เร็วดิมันก็ยังบอกว่าเร็วอยู่ป่านู้นก็ยังนั่นมามันเปลี่ยนสีเลยอ่ะพออ่ามันเปลี่ยนสีทันที
นี่ก็ยังบอกว่าเร็ว เปลี่ยนสีเลยทันที สวัสดีครับเพื่อนๆครับ BIG M ลุยสวนนะครับ วันนี้มาอยู่กับน้านานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาสัมภาษณ์ว่าก่อนใช้และหลังใช้ทรานส์ฟอร์มนะครับ จะเป็นยังไงบ้างน้านานเป็นชาวสวนที่มีประสบการณ์ยาวนานมากก็คือเรียกว่าทำทุเรียนนะครับ แล้วก็พืชหลากหลายด้วยนะครับ เป็นอาชีพเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะถามน้านานนิดนึงนะครับ นานครับเอ่อก่อนหน้านี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยแบบว่าฉีดพ่นทางใบ
ไม่เคย
ไม่เคย
อ่า
ใช่ไหมครับ ก็คือใช้ปุ๋ยแบบปกติ
อ่า ปกติปุ๋ยเม็ดโรย
อ่าปุ๋ยเม็ดโรยปกติ
อืม จนในทรานส์ฟอร์มมาถึงว่าใช้ทรานส์ฟอร์มฉีด
เริ่มใช้ทรานส์ฟอร์มฉีด
ตามต้นอ่าเริ่มใช้
คือ ก่อนหน้านี้ที่เริ่มใช้ทรานส์ฟอร์มเห็นนานๆบอกว่าเริ่มต้นจากต้นเล็กก่อน
อ่าต้นเล็กก่อนอืม
อ่า เป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยต้นเล็กอ่ะที่แรกอ่ะมันก็ไม่งามใบมันเหลืองแล้วใบใบแห้งแล้วก็ไม่รัด
อืม
พอได้ทรานส์ฟอร์มมาเนี่ยเขาแนะนำมาเนี่ยมาฉีด
ครับ
แล้วก็อันไหนมันหนักแล้วจะใบเหลืองแล้วให้ราด
ลากอืม
อ่า สองอย่างมันถึงฟื้นขึ้นมาเน่ะเหมือนเหมือนป่าที่
เห็นชัดเลย
อืมนั่นแหละ
อ่า แล้วก็พอไอ้นี่เสร็จปั๊บก็เลยเริ่มใช้กับต้นที่
ใหญ่
ใหญ่
อืม
ก่อนหน้าใช้กับหลังใช้นานๆต่างกันยังไงบ้างตอนติดดอกออกผล
โอ้ต่างกันเยอะ
ครับ
ต่างกันเยอะมากเลยที่
อืม
ไม่ใช้ทรานส์ฟอร์มอ่ะ
เห็นว่านานๆเรื่องดอกก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ เรื่องดอกของไวออกก่อนเขา
แล้วออกเห็นว่าตั้งแต่โคนเลย
เห็น โคนยันปลายอ่ะ
ตั้งแต่ออกตั้งแต่โคนยันปลาย
อ่า อ่ายันปลายเลย
อือหือ และ
อย่างเงี้ย
การติดก็คือเห็นว่าติดบางต้นเป็นร้อยเลย
อ่าเป็นร้อยต้นต้องเลือกลูกออกแยกออกหน่อย
ก็คือต้องเลือกลูก อ๋อ
แยกออก
แยกออกหน่อยใช่ไหมครับ
อ่าแยกออกตัดแบ่งออกแบบว่าลูกงองอหงิกก็เอาออกลูกไหนมันไม่สวยก็เอาออกไป
เลือกได้เลย
อ่าแต่
แต่ถ้าต้นสูงเห็นว่านานๆมีต้นแบบ
ต้นนี่โอ
สามสิบถึงหกสิบปีด้ว้ย
นั่น
ก็คงปล่อย
ปล่อยตามธรรมชาติ
อ๋อ <laughs> ปล่อยตามธรรมชาติ
แต่ไอ้ทรานส์ฟอร์มนี่ฉีดแค่ถึง
เอาก็คือเอาแค่สุดมือ
อ่าแค่สุด
สุดต่อสายไปเอาแค่นั้น
อ่าต่อสาย ต่อไม้ประมาณสิบศอกอ่ะ
อืม ก็คือ
ดันขึ้นไป
ดอกก็ไม่ค่อยร่วง
นะไม่ค่อยร่วง
รูดเอามือรูดนี่ก็ไม่ร่วงเลย
ไม่ร่วงไม่ร่วง
โอ้โห
ขนาดเนี่ยติดลูกแล้วสุกพอแก่แล้วสุกยังแตกอ้าอยู่บนยอดเลยไม่ยอมหลุด
โอ้โห ก็คือลูกแก่แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> และนานบอกขั้วมันยังไม่หลุดเลยจนลูกมันแตกออกแล้ว
อืม
โอ้โห นี่คือแบบขั้วเหนียวสุดๆนะครับ
นะคนเหนียวสุดๆจริง
แล้ว ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับ ที่นานาสังเกต
มัน เพิ่มเพิ่มขึ้นกว่าเก่า
ลักษณะลูกล่ะ
ลูกมันก็สวย
อ่า อ่า
สามโลขึ้นไป
สามโลขึ้นไป
อืม
สามโลขึ้นไปก็ใหญ่อยู่นะ
อืมใหญ่อยู่ แล้วก็
อ่า
ไอ้ถ้ามันใหญ่สุดน่ะ ห้าโลถึงห้าโล
อืม
ถึงห้าโลเลย
ก็คือ อันนี้ก็คือออกเยอะ
ออกเยอะ
ด้วย แต่บางต้นนะครับ
นะ
ต้องเข้าใจด้วยครับเพื่อนๆ คือเราอ่ะไม่ได้แต่งลูกเนาะ
นะไม่ได้แต่ง
พอไม่ได้แต่งลูกบางทีไว้เยอะเกินเนี่ย ไซส์มันก็จะถัวเฉลี่ยกันตามอาหารที่เราให้ไป
อืม
แต่สิ่งที่อาจารย์บอกเลยก็คือขั้วเหนียว
ข้าวเหนียว
เวลาลมมาแรงๆ
ลมไม้แรงมีแต่กิ่งฉีกเลยลงมาทั้งลูก
โอ้โห เหมือนที่บ้าน Big M เลยครับ
อืม
ไอ้สิบเอ็ดลูกเนี่ยคือไม่ได้ร่วงนะ เพื่อนๆที่บ้านผมเหมือนกัน กิ่งหัก
อืม
กิ่งฉีกขาด
ฉีกกันเดียว
สิบเอ็ด ลูกกิ่งเดียว มันสูงมากครับ
อืม
เราไปไปทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ โอ้โห ประทับใจทรานส์ฟอร์มน้านานก็ใช้ต่อเนื่องนะครับ
อ่า
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้านานมากเลยนะครับที่
อืม ครับครับ
ให้ปรึกษานะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาถามความรู้ใหม่นะครับได้ครับ
อืม อ่าอ่าใหม่ใหม่เดี๋ยวมาติดตามใหม่ตอนอันนี้แล้ว
อะไร อ่า เดี๋ยวมาติดตามใหม่ตอนติดดอก
อ่าที่ดอกออกดอกเนี่ยมาดูเลย
อ่า
ถ้าไม่เชื่อ
อ่า
อืม
โอเคครับบ๊ายบาย
อืมอ่า <laughs>
วันนี้มีเบื้องหลังการถ่ายทำต่อ อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับ
ได้จะฉีดเฉยๆได้จะฉีดเฉยๆอืมไม่เท่าราดเนี่ยไม่เนี่ย
คือ ไม่เท่าไม่เท่าราด อันนี้นานๆราด TransformSoil ไปแบบ
อืม
อันนี้คือสังเกตคือแบบ
อืม ราดราดหมดนะนู้นก็ราดเลยราดแล้วราดหมดไอ้ต้นไหนยังไม่โตนะราดหมดถ้าต้นโตๆนี่ฉีดโคนเฉย
แต่ แต่ โอ้โห ก็คือแบบ เห็นชัดเลย
ๆอืม
เร็ว
เร็ว
ไม่ถึง
อืม
ประมาณกี่วันที่นานๆสังเกต พอพอลาดไปเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs> ประมาณสิบวัน
โอ้โห เร็วอ่ะ
เร็วสินี่ก็ยังบอกว่าเร็วอยู่ป่านู้นเลยยังนั่นมามันเปลี่ยนสีเลยอ่ะพอเออมันเปลี่ยนสีทันที
นี่ก็ยังบอกว่าเลย เปลี่ยนสีเลยทันที โอ้โห
ทีแรกมันเหลืองใช่ไหม
ใช่เหลือง
ดูสิ <laughs> มา
เหลือง แล้วโดยเฉพาะต้นนู้น
เขียวหมด
ต้นนู้นที่เราบอกว่ามันจะรอดไหมอ่ะ
น่นั่นแหละนั่นแหละฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วครับเพื่อนๆ
ฟื้น
โรคเชื้อรา โอ้โห
นี่โอ้โหจะแก้ได้ได้หายสวยเลย
เออเอ็มว่าใส่สิบห้าวันใส่ดีแล้วเอาทรานส์ฟอร์มไปฉีดด้วยนะ นานๆฟื้น ว่าแต่ต้นนี้แย่ที่สุดเลย
เออ
ที่เรามาดูวันนั้นนะ
ไอ้ต้นที่แย่เยอะกว่านี้ตายไปแล้วตายหมดแล้วแห้งแห้ง
อ่า
ตรงนี้
อันนั้นตายก่อนที่มาไหมครับ
ยืน เออตกก่อนที่มานู่นต้นนู้นยืนเนี่ยก่อนที่มานู่นเออเห็นเออ
ตายก่อนที่ที่จะมา อ่าอ่ามันจะมีต้นนู้นที่ตายแล้ว
เออตายตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่แหละตายนี่เอามาแซมใหม่อ่ะ
อืม
เนี่ยต้นเล็กเนี่ย
อ่าไอ้ต้นนู้น
อืม
แต่นี่ใบเริ่มฟื้นแล้วนะแต่ใบเก่ามันก็แก้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรอใบใหม่
อ่าฟื้นแล้ว เออไม่ได้หรอก เราไปใหม่มัน
ครับ